No niin, mitä löysit?
นี่นะคะซุปปิโลว่าเวโล ตัวละ หนึ่ง
Ah.
เดินผ่านจะกลับบ้านนะคะซุปปิโลโหนี่ขาใหญ่ค่ะ
Wow. Oho, nyt on paljon.
นี่ อันนี้เก็บ กำลังจะกลับบ้านเลยทุกคนเอ้ยมาเจอซุปปิโลว่าเวโล ค่ะอันนี้เสร็จแล้วนะคะหนึ่งชั่วโมงแล้วฝนตกด้วยเลิกเรียนแล้วก็มาเก็บนะคะหาเงินกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะมาเก็บ ผลเบอร์รี่กันค่ะ เบอร์รี่สีแดงนะคะ อันนี้ก็เพิ่งเลิกเรียนนะคะแล้วก็ มาเก็บผลไม้ออเดอร์สองถังค่ะ
ฝนตกนิดหน่อย
ก็มาอีโซ วัดเป็นโมดูนะ
You can do.
ว้าว people are look นะ
Mm.
ตากแดดนะ ประเด็น
นิดหน่อย one hour.
ทำเป็นคุย คุย ค่ะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ หนึ่งชั่วโมงแล้วฝนตกด้วย เลิกเรียนแล้วก็มาเก็บนะคะ หาเงินกันค่ะ เดี๋ยวจะไปทำความสะอาดนะคะ เพราะว่าขยะเยอะมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวกลับบ้านกัน
No niin, mitä löysit?
นี่นะคะ ซุปปิโลว่าไปหรอ ตัวละ
Ah.
หนึ่ง เดินผ่านจะกลับบ้านนะคะ ซุปปิโลโห นี่ขาใหญ่ค่ะ
Wow. Oho, nyt on paljon.
นี่ อันนี้เก็บ กำลังจะกลับบ้านเลยทุกคนเอ้ย มาเจอซุปปิโลว่าไปโล อืม
<coughs> Tämä aloi.
โอ้ยนี่ใหญ่มากเลยค่ะมี่ <laughs> อือนี่ ดูขาดิ อุ้ย ไม่เคยเจอใหญ่ขนาดนี้เลยนะซุปปิโล
<coughs> Oi.
โอ้โห
Katso oikein.
เดี๋ยว
Tai vasen vaimo.
เดี๋ยว เดี๋ยวรีบเก็บเด้อ ฝนมันตกเนี่ย ตัดขาที่บ้านเอา โอ้ย ยุงก็กัดหัว โอ้ย เห็น
Missä Simo on?
รอดแล้ว ตัวอะไร นู่นนู่น เนี่ย อันนี้กำลังขึ้น แต่ว่า อันนี้ใหญ่มากเลย นี่ นี่นะ โอ้โห ใหญ่มากเลยครับ มันจะแก่เลยไหม องโกวันหาไหม
No ei.
เอวันหา มันอุดมสมบูรณ์ไหม ทุกคน นี่อีกนิดนึง น้ำมา
Oo. Oho.
โอ้โห ขา ขาข้างใน
Hän tykkää wood dive
โย โอ้โห เปราะบางจังเลย เด้อ มีไหม
Näytä ämpäri. Oho.
เดี๋ยว
Joo, täällä tulee paljon.
อันนี้เดี๋ยวอีกสักอาทิตย์นึงให้มันใหญ่ขึ้นนี่อันนี้
Mm.
สิบกิโลกำลังใหญ่เลย